เดี๋ยวเราจะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส นี่ ด้วยการเอา เฮ้ยถ่ายไม่ได้เดี๋ยวกัน ด้วยการเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมา สวัสดีจ้า วันนี้จะไปไหนจ้าพี่หนุ่ย ไปไร่เดี๋ยวพี่หนุ่ยจะไปไร่นะจ๊ะ เพื่อนบ้านที่น่ารักน้ำก็ท่วม ท่วมไปหมดทุกที่อันนี้เราจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสาดไปนะ เพื่อที่ให้ พื้นดินของเรามี ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำงาน ให้เข้าไปขยายตัว ช่วยให้ ดินร่วนซุยด้วย ทีนี้เห็นไหมคราวที่แล้วเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป หญ้างามไหมล่ะ <laughs> ฮะ หญ้างามที่แท้ งามงามดูหญ้าเนี่ย เติมให้แหนแดงด้วยอ่ะ เติม เติมไปเพียวๆอย่างนี้แหละจ้ะ อุ้ย เนี่ยล้นและแน่นละ อันนี้ด้วย สาดเข้าไปเลย เนี่ย พื้นที่ตรงนี้ดินตรงนี้ก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่จะไปช่วยปรับปรุงดินทำให้ดินร่วนซุย รากของต้นไม้สามารถตรึงไนโตรเจนได้เป็นอย่างดี พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกันนะจ๊ะ อันนี้ แหนแดง ของคุณต้นเกษตรชาแนล ขยายตัวดีมากแน่นแล้วเนี่ย เห็นป่ะขึ้นชั้นสวยงามไหม สวยงามเนี่ยตักเอาไปใส่ต้นไม้อะไรก็ได้ คือไนโตรเจนค่อนข้างสูงมากนะ เขามีงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตร ไปให้ทำให้อาหารสัตว์ก็ดีมาก นี่ยุบแล้วเนี่ย เพราะว่าน้ำซึมลง แต่เมื่อคืนนี่ท่วมเยอะมาก เนี่ยจะทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็น้ำจะซึมลงพื้นดินได้เร็วขึ้น ให้เป็นอาหาร ให้เป็นอาหารต้นไม้ไปเลย นี่ จุลินทรีย์ดีมาก ไปแล้วยุงเยอะยุงเยอะฝนตกยุงเยอะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปละสู้ไปด้วยกัน แค่นี้นะ